สวัสดีครับ สวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด เป็นครั้งที่ สี่สิบหก ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ บัดนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบหก ข้าพเจ้านายวัญชนะพุทธธงชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆานามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิธรมาโนทานะทานิปารมิหิจทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตภูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคาเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถาลวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุ วิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัปปะวะตังอสุมิตยัมหิปิตะเถวะยะถาติทันเทเอกังวินา ตะทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจีเรนจะปตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอธิ อติทุตถสัทถังวินยูหิ ปันทิตะชะเนหิ วิชัญญะรูปังโรกัมหิเกหิจิกะถัน จุปะลัพพะนียัง เกสัญจิ สุตถุ วิธิตัง คุณะกายะตายะ นาเมหิ เยวะ ชะนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มะนะสิสุทธะปสาทะฐานัง ปุญญัตถิ กานะมะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุ ปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสสยัตถังสัมมากิเลสมะ ละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐ กุสะเลหุปะ เสวะนียังปาเนหิจาปิสรณังคะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุ นมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตัง สุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริ จริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภะเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิ ปะมานะภูโตโลกุตตรา ภิสมโยนิยโตสุโพชฌัง ตัสโสปะนิสสะ ยะจะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมราปกัตโท สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะ ปาสานิ วินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชยันตตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโก ธัมมทารัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุกินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะ เชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธัง สมสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทสะรัตนัตตะยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตตะยัสสะปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเฆนะ สัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเฆนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุ ริโสสัมมัชิตังวาพาหังปาสาเรยะปาสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกปะอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติสันติเกอิมังคถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุอิจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถัง อภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาริคังอินทะขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจะลันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปริภูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิขิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนาตสาธุกังมนะ สิกะโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุเสียวะสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนาสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพินโยปัญจสตายตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาทเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิโคเตจะอัตตปมะกรุสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตะมัทถุงสหัสานังอัฏฐสัตลิงสาตังเอเกสาสนังอมนุสานัท มัทธสุงอเปเกนันตมัทธกุงทิสาสภาพุตาหุงตันจาสพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสาสาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสาสาวยขาภูมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาหิมวตายขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคเหโคเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคเหโคโสภคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาพลายอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอุตตทิสะอุตตรัญจะทิสังราชาวิกุเวโรตปะสาสติยขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณโหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข คูเรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรสิสาทันทัลมนาอัตังสุ วันเนกาปิระวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสทามายาคุเรนทุเวเททุ วิภูจะวิภูโตสาจันทะ โนกามะเสโทจะกิมุมันทุนิมันทุจะปะนาโท โอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะเต็มพิรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันธปาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุภิ ขูนังสปติงวนังอา อะถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหทัชกากัมพะรัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคะสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌะปตาจิตราสุปนาอิติ เตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปะหารโทนะมุจิ สหสตัญจะภริปุตตังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังราหุภัทธมุปะคะมุงสมโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณา เทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวะสุนังวสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตสัสทากายาสเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชรมัคคิสิขาริวะอริตกาจโรชจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเรยะ รุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตสัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหารัคชา มิสกาจะยัสสสิโนฐานะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวัน นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ขีมิยาตุสิตายามากัตกาจะยัสสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจกา จะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปาวุฒชาติมะขีลังโอคตินะมนาสวังทะเขโมคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสานังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสระอาคู ปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมกา สัพพมเกมารเสนาอภิกามิปัน ปัสสะกนะหัสสะ มันทิยังเอถะคณะหัตถพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาพวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานจักขุมา ตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตปะมักกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเคหิปะกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ